สวัสดีทุกท่านครับผมตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกคำหอมนะครับวันนี้เรามาเล่นน้ำตกคำหอมช่วงที่ บ่าย 3 โมงแล้วนะครับ ของวันที่14ครับผม ครับด้านหลังนะครับ ฝนเพิ่งหยุดตกนะครับผม ดูครับ วันนี้เรามากับแม่สาวน้อยทั้งสองนะครับกำลังถ่ายรูปอยู่ อันนี้เป็นชั้นแรกนะครับผมที่น้ำตกคำหอม ปีที่แล้วเราก็มาเดือนประมาณเดือนนี้นะครับผม ตัวนี้นะครับผม น้ำตกนะครับ น้ำตกเหวสินไซ590 เมตร น้ำตกสาวให้นะครับ440 เมตรนะครับผม แล้วก็น้ำตกสามหลั่นนะครับ410 เมตรนะครับผมซึ่งไปด้านนู้นนะครับเราไปถึง ในไม่รู้เขามาเขียนป้ายบอก แต่แล้วก็ไปเลยนะครับผม ตอนนี้ฝนเพิ่งหยุดตก เราเลยมานั่ง พักผ่อนก่อนนะครับก่อนจะเข้าไปที่ชั้นสองนะครับผม ไปกันเลยครับผมเดินไปกันดีกว่าครับ ช่วงนี้ก็ปล่อยให้น้องๆเขาไปถ่ายรูปกันนะครับ เดี๋ยวเราก็เดินทางมาชั้นบนต่อเลย ครับเรากำลังเดินขึ้นไปนะครับ มันยังชื้นอยู่นะครับฝนเพิ่งตก เอาเข้ากล้องหน่อยเข้ากล้องหน่อย ครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ชั้นชมวิว ป้ายอยู่ไหนไม่รู้ ครับจุดนี้เป็นจุดสุดท้ายที่เราขึ้นมานะครับ เป็นน้ำตกนะครับ เราจะไม่ไปไกลมากนะครับ มันชื้นนะครับแล้วก็จะค่ำแล้ว คิดยังไงครับกับการมาครั้งนี้ครับ
เราต้องมาปีละครั้งครับ ปีละครั้ง เข้าป่า
ครับผมเราจะเดินเข้าไปในป่าอีกนิดนึงนะเพื่อมันได้บรรยากาศ ได้เลย
นี่ดูเด้ แล้วตัวแบบนี้วะ
ได้เลยครับตอนนี้เราขึ้นมาอยู่เลยนะครับ
ชั้นที่สองเจ๊
เราจะไม่ไปต่อนะครับว่ามัน ที่แรกเราว่าจะเล่นน้ำ
มันตันครับมันตัน ผมเคยเดินขึ้นไปแล้วครับมันตัน นี่มีน้ำตก วันนี้ เราอาจจะได้เจอคนยกตันเยอะนี่ก็ได้นะครับ อันนี้เขียนไม่เขียน
บรรยากาศดีมากครับช่วงนี้เป็นเวลาอยู่ที่ประมาณ 16 นาฬิกา บรรยากาศร่มรื่นดีครับผม
แล้ว ตาย
นะครับดูสาวน้อยทั้งสองคนนะ มาจากบึงกาฬนะครับเลยพาแวะเขามาเที่ยวนะครับ
แต่นี่
ซึ่งเขาไม่เคยพบ คุณเขาป่าไม้ เขาได้มาพบเขาก็
ปล่อยลิงเข้าป่าครับ ปล่อยลิงเข้าป่านะครับ
โอ้ ดูเลยครับได้สนุกสนานกันเลย เอาเถอะ
เอ้ย
ให้ปล่อยเขาเล่นไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็ไป
เอ้ย
ดูคลิปอื่นดูวิวตัวอื่นบ้างนะครับว่า ครับผมเดี๋ยวเราไปดู พื้นที่อื่นต่อนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผม
ครับผมบรรยากาศดูดีครับธรรมชาติครับผม สวยงามมากเลยนะครับ
ต่อไปแล้วก็จะเดินทางกลับแล้ว มันหนาว ไม่กล้าเล่นนะครับผม
พูดจ้ะ มีพวกวิชาส่ง
วิวสวยครับผมสวย
ยังไม่ทาเดี๋ยว
สรุปบรรยากาศนะครับอ่านช่างอันครับ
หนาวครับมาดีเลยครับ
เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับผม เอาสองสาวครับสัมภาษณ์หน่อยนะครับ ว่ามาครั้งนี้เป็นรู้สึกยังไงบ้างครับ
สึก เปียก
ฝนตก ฝนตก
มันก็บ่ได้มีรู้สึกก็รู้สึกอย่างเงี้ย มันเปียก
สีเขียวเหมือนธรรมชาติเลยนะครับ ส่วนคนนี้นะเป็นยังไงบ้างครับมาครั้งแรกไหม มาครั้งหน้าเดี๋ยวมาเล่นน้ำนะตอนนี้มันคงไม่ได้
เปียกหมด
โอเคเราจะเราไปที่อื่นต่อ